อืม โอเคครับสวัสดีครับผมไอดีสุดเกียร์นะวันนี้ก็อยู่เกม เออไม่รู้ชื่อลืมแล้ว <laughs> ขอโทษทีโอเคนะวันนี้เราก็มาแบบเงียบๆอีกเหมือนเดิมครับเพราะผมก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับอืมก็อยู่บ้านแต่ไม่ได้กลับบ้านไปนู่น แล้วก็คลิปนี้ก็คงจะได้ลงภายในสองสามวันจากนี้นั่นแหละนะครับอ่าไปเข้าเกมมาเลย คือผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมีภาษาไทยผมไปค้นหาใน YouTube ดูแล้วก็นี่หาเฮ้ยมีภาษาไทยนี่หว่าก็เลยลองปรับดูอ๋อมันปรับภาษาไทยได้ สุดง่ายคือผมก็เพิ่ง มาเล่นนะครับ คือเข้าล่าสุดมันแล้วก็ไม่ได้เข้าอีกเลยก็เลยมา ก็เลยกะจะมาเล่นไปพร้อมๆกันนะ คิดว่าซีรีส์จะจบไหมอย่าหวังนะครับว่ามันจะจบได้ไง เล็กหน้าเอาเพลงเราชื่อเล็กหน้าใช่ไหม หยุดนะมิฉะนั้นเราจะโจมตีอ่าผมไม่ครับเพื่อขอพูดอืม เสียงไปอีกมันก็อันนี้เกินไปแล้วก็อืม หยุดนะอะไรเงี้ยน่าจะได้นะ คือเอาจริงผมก็ ลืมวิธีกดหมดแล้วนะว่ามันกดอะไรบ้าง ที่นี่ฝ่ายหนึ่งของฤทธิ์เราเดอุมแบบแบบแบบไม่ไหวไม่ไหวเจ้าโง่ยิงพยง จับมัน โอเคนะครับเราก็มาเล่นกันเลยครับท่าผมก็ลืมหมดแล้วนะครับซึ่งมันกดยังไงบ้างผมก็ไม่รู้นะครับนี่ขนาดกดไม่รู้นะครับยังมั่วชิบหายนะครับอือหือ ฟึบ โอ้โหนี่ขนาดไม่รู้ สุดยอด ฟึบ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  ฟึบโอ้โห คอมโบมันมากครับขนาดผมกดมั่วๆแล้วเนี่ย <laughs> เอาจริงผมลืมท่าหมดแล้วนะว่าท่ามันกดยังไงเนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ จ้ะปุ๊บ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  เฮ้ยจ้ะปุ๊บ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  คือเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เมื่อชิบหายยังผ่านได้ ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกระบบอะไรทั้งสิ้นนะอืม ก็อาจจะแบบอืมนะ ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อมีด้วยผมก็เพิ่งรู้ อืม <laughs> ก็คนมันไม่เคยเล่นเหรอเนาะ ซีรีส์นี้ผมไม่เคยแตะสักซีรีส์นะครับอืมจริงๆผมไม่เคยแตะเกมซีรีส์นี้สักครั้งเลยนะ คือมันมีเป็นแบบไม่ใช่ไม่แค่เกมในโทรศัพท์อะมันยกมาจากเครื่องอื่นเลยนะจริงๆเนี่ย แต่ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากอะมันดิ มั่วเลยผมกดมั่วเลย โอ้มี air combo เมื่อกี้ผมเจอ air combo แล้ว แล้วก็กดฟึบฟึบ ฟึบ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  ฟึบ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  ฟึบ โอเคไปไปไป ไป ปึ๊บพุ่งไปไปครับ อือหือ เจ้าเป็นคนแรกที่เข้ามาศูนย์บัญชาการของฝ่ายนี้ แต่ก็ไกลได้ที่สุดที่จะจำได้แล้ว เจ้ามีทางผ่านเราไปได้หรอก เอ้ยเสียงแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดมั่วละ บอกเลยนะใครรู้สูตรจากภาคก่อนๆที่มาเคยเล่นในทีนะครับ จะแบบ โหดมากอ่ะ เพราะที่ผมดูเมื่อกี้เห็นไหมขนาดผมกดมั่วๆมันยังเป็นคอมโบลอยฟ้าได้เลย ฟึบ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 กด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 ฟึบ โอ้น่าเล่นออนไลน์นะมีเล่นเอ้ยมันมีเล่นออนไลน์นี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวผมทำพระผมทำ พี วี พี ด้วย พี่จับปึ๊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 บ ไอ้ไอ้นั่นมันจะลอยนานขนาดไหนนะมันลอยนานมากแล้วนะเมื่อกี้ ปึ๊บ ปึ๊บกดกดกด ย่อ ฟวด เรียบร้อยครับ แปดสิบหกคอมโบ นี่ตึก โอเค โอ้ปวดหลัง นิดหน่อยนะครับ ความจริงผมก็คงจะใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับอืม เออเล่นสักห้าด่านไอ้เล่นสักหกดีกว่าเอ้ยจะว่าผมลืมอ่านอ่าน ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ อะไรเนาะเจ้าไม่เคยได้ยินเสียงของราเชลอะกลูกัสหรือ โอ้เจ้านั่นเอง กระต่ายน้อยช่วยกันเหมือนที่เคยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนผมจะพากย์ผิดเสียงนะอ่ะเมื่อกี้เสียงผู้หญิงโอเคอันนั้นใหม่อย่าคิดว่าเมื่อกี้ถือว่าผมไม่ได้พากย์กันโอ้เจ้านั่นเองน้องกระต่ายช่วยได้เหมือนกันที่เคย แล้วเจ้าล่ะที่ถูกเรียกว่ามัจจุราชพร้อมกับเงินรางวัลมหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์อยู่บนหัวไม่ภูมิใจหรือ อืม เจ้าอ่อนแอเกินจะไปทำลายล้างลิบราริอุมและเจ้าก็ไม่มีทางเอาชนะยูกิเทมูริได้เลย ในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำหยุดทะนงตนได้แล้ว เดี๋ยวก่อน ข้าว่าสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำที่ควรเรียกท่านว่าแรกหน้าพรมโลหิตใช่ไหม พูดไปถึงเรื่องเจ้าควรระวังปากของเจ้าไว้ซะ ฮาเซล หรือไงที่มีนักล่าค่าหัวที่จ้องจะฆ่าเจ้าเต็มไปหมด ฮ่าเจ้ากระต่ายน้อยเจ้าเลยมาที่นี่เพื่อเตือนข้าอย่างนั้นหรือแต่ข้าไม่ขอบใจเจ้าหรอก ผมพากย์เสียงผู้หญิงไม่ได้นะ <laughs> ข้าไม่อยากจะได้คำตอบแทนจากเจ้าแค่ระวังศีรษะแล้วก็รักค่าหัวไว้ล่ะเข้าใจไหม โอเคนะครับผมพากย์เสียงผู้หญิงไม่ได้นะครับเพราะงั้นก็ฟังเสียงผู้ชายต่อไป <laughs> เฮ้ยผมก็อยากพากย์เสียงให้มันน่ารักนะแต่เดี๋ยวหามันไม่มีเพื่อนผู้หญิงมาพากย์ด้วยเลยนะ รู้สึกว่านอกจากนักล่าค่าหัวแล้วที่พวกที่มาจาก ลิบราริอุมยังกำลังตามตัวเจ้าอยู่ โอเคนะครับเรามาต่อกันเลยดีกว่าปึ๊บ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  นะครับมันมากครับปึ๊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 บ เฮ้ยจับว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 ับ เดี๋ยวแล้วมันมีท่าเนี่ยเออนี่ไง ปึ๊บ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  นี่เราจะต่อคอมโบเยอะไปไหนเนี่ย บอกนะครับผมพวกสายกดมั่วผมเล่นบอดี้โลนี่กดมั่วชิบหายอ่ะ โอเคเราเราจะพากย์เสียงผู้หญิงคนนี้ว่ายังไงดีครับ เป้าหมาย เป้าหมายพบแล้วกำลังค้นหายืนยันเป้าหมายมัจจุราชกำลังเริ่มขบวนการจับตัว นักรบหุ่นเชิดที่เป็นของนักล่าค่าหัวสำหรับเจ้าคงง่ายแล้วก็ปอกกล้วยเข้าปากใช่ไหมแต่เจ้าระวังตัวไว้ล่ะเพราะเธอนอกจาก อะไรวะเป็น น็อกนิตอริสชื่อว่าเดอุสประมาณกิน่าเลยโอเคขี้เกียจอ่านไม่อ่านยาก ปุ๊บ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 เอายังไงเนี่ยกระจอกก็อืมกดไม่โดนนะอืมเยี่ยมมาก จ้าจ้าจ้ากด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  ปุ๊บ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 ผู้จ่าติดมุม ถ้าสู้คนนี้จริงก็ถือว่ายากนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวโดนด้านหลังเออจะได้โอ้โหคอมโบเสียเลยเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฟอ ปึ๊บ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  ฟอ ก็เรียบร้อยนะครับอืม ตอนแรกง่ายครับหลังๆนี่ ก็พอแค่ยากนะ เป็นนี้ครับทุกเกมเกมแนว fighting อ่าผมจะเล่นให้ถึงไอ้ตรงวงกลมใหญ่ๆเลยแล้วกันนะ ตรงนี้น่าจะพอ แปดนาทีแล้ว เอาโอ้ลืมอ่าน ฟานเตี้ยผู้นี้ไม่สามารถสร้างปัญหาอะไรกับเจ้าเจ้าเลยไปจัดการมัน โอเคนะครับผมจะจัดการให้ท่านเองนะเอาเย่ปุ๊บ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 เอาไอ้วัดที่แล้วไงมันเป็นตัวนี้วะปุ๊บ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  ผมใช้ combo เดียวก็ได้นะจริงๆผมก็ชอบใช้ combo นี้เลย จริงๆ ชั่ววับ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  ปุ๊บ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 ชั่ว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 ปุ๊บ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  ชั่วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปไป ร้อยสอง combo บ้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงไม่อย่าไปคิดท่ามากครับกดมั่วๆไปเดี๋ยวมันก็ได้อะนะครับ ปึ๊บ โอ้ยมั่วมั่วมั่วจริงเอ้ยมันต่อยผมโดนละผมจะที่ผม ไม่เคยโดนใครต่อยโดนก็เถอะนะ จบผมผมผม เดี๋ยวเขาฟ้าฟ้าฟ้าฟุบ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  ฟุบ พุ่งไปจอฟ้าจอเฮ้ยเออเฮียไม่มีท่าไม่ตายเลยผมก็อยากใช้ท่าไม่ตายเหมือนกันนะ เออจะว่าไปท่าไม่ตายเลยไม่เคยใช้เลยเนี่ย เรียบร้อยเอาเป็นว่าจบแบบนี้ก็น่าจะพอแล้วแหละมั้งเดี๋ยวผมจะอยากจะลองทดสอบสักหน่อย เออรอบนี้อาจจะต้องพูดเสียงเบาหน่อยนะอืม อืมสุดยอด ยังยังยังไม่ไปด่านต่อไปขอกลับโอเค เอาเป็นว่ากันนะขอจบคลิปแต่เพียงนี้ครับขอบคุณที่รับชม เฮ้เฮ้เฮ้